โดนครับ สวัสดีครับนานาที่เข้ามารับชมช่อง เอ็น เค สายล่านะครับ วันนี้ พามาออกหมายยิงปลาครับผมเป็นหมายบ่อน้ำครับไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ เพราะว่า ผมเคยออกมายิงบ่อนี้แล้วครั้งหนึ่งครับ เคยได้ปลาไปอยู่สองตัวคือ ปลานิลกับปลาช่อนนะครับมายิงครั้งที่แล้วก็ ก็เกือบปีแล้วครับไม่ได้มายิงเลย เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าจะมีตัวให้ยิงหรือเปล่า รอมาครึ่งชั่วโมงแล้วครับน่าจะได้แล้ว ไม่เจอตัวเลย ยังไม่เห็นปลาช่อนลอยสักตัวเลยบ่อนี้ ปกติปลาช่อนเยอะครับ เดี๋ยวรอ ดูอีกสักพักครับไม่นั้นก็คงจะย้ายหมาย ครับย้ายมาหมายใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาหาที่ นั่ง ยิงกันดีกว่า อันนี้น่าจะมีปลานิลเยอะครับ เดี๋ยวมารอชมครับเดี๋ยวไปหา สถานที่ขึ้นยิงก่อนครับ เดี๋ยวมารอลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ว่าจะมีตัวให้ ยิงไหม โดนครับปลาช่อน ปลาช่อนครับ แต่ตัวไม่ใหญ่ แต่โดนอยู่ครับ หนึ่งแต้มครับ นับแต้มก่อน ใส่รุ่นครับปลาช่อน ถลับเหมือนกันครับเกือบไม่เข้า ใส่ป๊อกครับ ใช้แดดเดียวช่อน ถือว่าโอเคครับหมานครับหมานหมานแต้มแรกมาแล้ว เดี๋ยวถ้าตรงนี้ ไม่มีปลาขึ้นแล้วเดี๋ยวจะขยับไปตรง ที่เป็นป่าบัวครับเดี๋ยวผมจะขยับไปเรื่อยๆ มันมีที่ยิงหลายที่ครับ บ่อนี้ เดี๋ยวมา ดูกันครับว่า ปลาจะขึ้นให้ ยิงอีกไหม ติดตามรับชมไปเรื่อยครับ อันนี้ผมได้ขยับมานั่งที่ใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่าที่ใหม่จะมีตัวขึ้นหรือเปล่า โดนไหม โดนครับนึกว่าไม่โดน ปลาช่อน ขาดแล้วมั้ง โดนปากเกือบจะฉีกแล้ว ปลาช่อนปลาช่อน ใสสวยครับ ตัวนี้ นึกว่าไม่โดน ใส สวยเลย เข้าปากครับ อยู่ ยิงเลยเฮ้ย เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับตัวนี้ ปลากำลังลอยเลย ใสสวยครับ ช่อน กว่าจะปลดออกได้ครับปลาตัวนี้ โอ้โหลำบากเลยมันพันครับดู สายปลา แต้มสองแต้มสองเดี๋ยวรอดูกันต่อครับว่าจะมีแต้มสามหรือเปล่า ฝากติดตามด้วยนะครับ ยังมีปลาลอยอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าปลา ปลานิลยังลอยอยู่ แต่ตัวไม่ใหญ่ ยังไม่ยิงครับ เดี๋ยวดูดูกันไปเรื่อยครับยังเห็นปลาช่อนขึ้นอยู่ครับ เอ้าไม่โดนอีก โดนครับ ปลานิล ใสสวยครับ ใส่ได้เลยครับปลานิล แต้มสามครับ ครับทริปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยว มา ซ้ำใหม่ครับ วันนี้มันเย็นแล้วกลับบ้านก่อนครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ ว่าได้กี่แต้ม ครับผลงานรวมครับ ได้สามแต้มครับนี่ครับ ไงฝากช่อง เอ็น เค สาระด้วยนะครับสวัสดีครับ